กลับสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Line Gundam War อีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมนะเราก็กลับมาในรูปแบบใหม่ที่สนุกสนานแล้วก็มั่วซั่วยิ่งกว่าเดิม กับเกมลงทัณฑ์อารีน่านอกรีตนะผม ซึ่งตัวละครที่เรานำมาเนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ เพราะว่าแฟนๆซีรีส์นี่ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราไปชมกันดีกว่า ไป
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mat.
สำหรับเกมลงทัณฑ์อารีน่านอกรีตเนี่ยมันก็ต้องมีกติกาแล้วก็เงื่อนไขกันบ้าง ซึ่งกติกาคือโมบิลสูทตัวหลักของเราเนี่ยจะต้อง custom เป็นสายโจมตีเท่านั้น ก็คือสามารถใส่ได้แค่โจมตี beam หรือโจมตีวัตถุครับผม ข้อสองก็คือโมบิลสูทที่เหลือในทีมผมนะสามารถ custom เป็นสายอะไรก็ได้ ยกเว้นห้ามใส่สายโจมตีแล้วก็สายวัตถุครับผม สำหรับข้อที่สามผมนะจะต้องชนะ สามศูนย์ หรือไม่ก็ สองศูนย์ ผมนะเพื่อหนีจากการลงทัณฑ์นั่นเอง คือฟังดูเหมือนยากนะ แต่ว่าเป็นเรื่องที่น่าท้าทายมากเลยครับผม สำหรับการลงทัณฑ์ผมนะ กรณีที่เกิดพ่ายแพ้เนี่ย หากเราแพ้ สามศูนย์ หรือไม่ก็ สองศูนย์ ผมนะ เราจะต้องเสียเพชรประมาณ สิบ เพชรผม เพื่อกดตู้ปัจจุบันนะ คือ สิบ เพชรเนี่ยถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็คงประมาณราวๆเจ็ดสิบบาทนะผมนะ ถือว่าค่อนข้างโหดร้ายเลยทีเดียว สำหรับข้อที่สองเนี่ยหากเรากดได้ซีรีส์ไหนผมนะ ตัวละครหลักครั้งต่อไปเนี่ยจะต้องเลือกจากซีรีส์นั้นครับผม สำหรับข้อที่สามผมนะก็เป็นการลงทัณฑ์แบบอื่นผม อันนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับคนดูหรือว่าเป็นแบบสรรหาอย่างอื่นครับผม มาดูการลงทัณฑ์สำหรับการที่เราชนะกันบ้างครับผมนะ ข้อแรกครับผมนะ เราไม่เสียเพชรครับผม แต่ว่าจะเสียตัวกาชาเปิดแทนหนึ่งใบครับผม ข้อที่สองก็คือเราสามารถเลือกโมสูตรตัวไหนก็ได้ผมนะ จากซีรีส์ที่ชอบได้เลย เอาละเกมลงทัณฑ์อารีน่านอกรีต Ready Go โอเคผมนะสำหรับตัวละครหลักที่เราจะใช้เล่นในอารีน่านอกรีตในวันนี้เนี่ยผมบอกเลยครับว่ามันเป็นตัวละครที่ไม่ธรรมดานะ เพราะว่าเป็นตัวละครของกันดั้มบาบาทอสลูปัสเล็กครับผมเออ ก็สำหรับประวัติคร่าวๆของเขาผมนะ ก็เป็นตัวละครที่ปรากฏในซีรีส์ของ Iron Blood Orphans ผมนะ ซึ่งอยู่ในที่ season ที่สองนั่นเอง ซึ่งในประวัติคร่าวๆของเขาผมนะก็เป็นตัวของบาทอสที่เป็นร่างใหม่ผมนะ ที่ติดตั้งอุปกรณ์ของ Mobile Armor นั่นเอง แล้วก็ได้รับชื่อครับว่าเล็กเนี่ยที่หมายถึงราชาครับผม ประมาณนี้เลย สำหรับชิ้นส่วน custom ที่มอบให้กับเขาผมนะ ก็คือผมใส่เป็นวัตถุแล้วก็ อี เอ็น ผมนะ แต่ว่ามีว่องไวแถมมาเล็กน้อยผมนะ ก็ถือว่าเป็นโบนัสละกัน แล้วก็ในส่วนของตัวละครประกอบผม อันนี้ผมใช้เป็น แฟนของเขานะ <laughs> ก็คือได้เป็นนางเอกของผมนะ ก็ตัวนี้ก็จะบวกเรื่องของแม่นยำหลบหลีกแล้วก็ พลังโจมตีวัตถุอีกประมาณนิดนึงครับผมนะ ประมาณนั้นเลย และในส่วนของนักบินผมนะ ก็ที่ผมเลือกใช้คือตัวของมิคาสกิออกัสนั่นเองครับผมนะ ก็หลายคนน่าจะชื่นชอบผมนะ เออ ไม่ธรรมดา เอาละเรามาดูที่ skill และท่าไม้ตายของกันดั้มบาร์บาคอสลูปักเล็กใน สองจุดศูนย์ กันดีกว่าผมนะ เริ่มต้นที่ skill ที่หนึ่งผมนะ เป็นอ่า Tail Blade นะผม ก็เป็นการใช้หางเบดเนี่ยดึงศัตรูขึ้นมาผมนะ ซึ่งหลังจากที่ใช้เนี่ยตัวของผู้ใช้สามารถเพิ่มว่องไวแล้วก็แม่นยำได้อีกผม แล้วก็ที่มันโดดเด่นก็คือตัวของ skill นี้นี่มันสามารถป้องกันสภาวะผิดปกติได้นะเออถือว่าร้ายกาจเลยทีเดียว skill ต่อมาผมนะเป็นเล็กน้อยผม ก็เป็นการใช้กรงเล็บเนี่ยโจมตีใส่ศัตรูผมนะ ซึ่งการโจมตีนี้สามารถผลักถอยหลังของศัตรูได้ผมนะ แล้วก็ลดความว่องไวได้นั่นเอง skill ต่อมาผมนะก็เป็นหางเบ็ดทิ่มแทงผม ก็เป็นการใช้หางเนี่ยโจมตีแล้วก็ทิ่มใส่ศัตรูผม ซึ่งการโจมตีนี้สามารถลดพลังป้องกันธาตุวัตถุได้นะ แล้วก็สามารถฉุดลากของศัตรูได้หลายตัวผมนะ ถือว่าเป็นท่าที่ร้ายกาจเลยทีเดียว skill ที่สี่ผมนะ Ultra Rush Mech โจมตีกวาดผม ก็เป็นการใช้ mech เนี่ยฟาดใส่ศัตรูผมนะ ซึ่งการโจมตีนี้สามารถผลักหลังศัตรูได้ผมนะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ก็คือสามารถก่อสภาวะห้ามใช้ skill ได้นั่นเอง skill ท่าไม้ตายขั้นที่หนึ่งผมนะ โจมตีรุนแรงต่อเนื่องผม ก็เป็นการกระโดดเข้าไปแล้วก็ปา Sword Mech Ultra Sword Mech ใส่ศัตรูผมนะ ซึ่งการโจมตีนี้สามารถชะงักคู่ต่อสู้ได้ผมนะ อีกทั้งยังสามารถลดและลบการเพิ่มพลังของว่องไวลบหลีก แล้วก็ไม่ทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ผมนะ ถือว่าเป็นท่าที่มีเอฟเฟกต์ซ้อนหลายอย่างเลยทีเดียว skill ท่าไม้ตายขั้นสองผมนะ Ultra Rush Break ก็ผมก็เป็นท่าเอทนะผมนะ ซึ่งจะเป็นการกระโดดเข้าไปแล้วใช้ Ultra Rush Break เนี่ยทุบใส่ศัตรูข้างหมดผม ซึ่งการโจมตีนี้สามารถชะงักคู่ต่อสู้นะผมนะ แล้วก็ที่มันโดดเด่นก็คืออ่ามันสามารถลดและลบเรื่องของการป้องกันธาตุวัตถุแล้วก็ลำแสงผมนะ อีกทั้ง skill นี้เป็นการโจมตีแบบ critical นะจ๊ะ โอเคผมนะหลังจากที่เราดูเรื่องของ skill คร่าวๆแล้วก็ประวัติคร่าวๆมาแล้วเนี่ยตอนนี้เราก็เข้าสู่สนามประลองกันสักทีผม ซึ่งผมบอกเลยนะว่าตัวละครแต่ละ ไอ ดี ที่เราเจอเนี่ยคือระดับ เจ็ดหมื่น ขึ้นนะผมนะยกเว้นอิซซี่ที่ไปเป็น หกหมื่นห้าพัน นะโอเค แต่ว่าวันนี้นี่ผมจะไล่แบบว่าเอา hard เรียงลงมาที่ดูๆเนี่ย ในส่วนของอิซซี่นี่ก็คือว่าค่อนข้างน่ากลัวนะผมนะแต่ว่าดูรวมๆเนี่ยอันบนเนี่ย damage น่าจะหนักผมนะเพราะว่ามีตัวของคอนต้าสองดาวไงเออเราจัดหนักๆก่อนแล้วกันนะผมเพื่อความปลอดภัย และสำหรับ line-up ที่เราใช้ในวันนี้ผมนะก็คือตัวของ Strike Freedom ผมนะ สองจุดศูนย์ ก็เป็นหัวหัวนำทีมเลย แล้วก็ตามมาด้วยซาร่าผมนะ แล้วก็อ่า Infinity Justice สองจุดศูนย์ ผมนะ แล้วติดตามด้วยตัวของอ่าตัวหลักของเราผมนะ ก็บาบาฮอสลูปัสเล็กครับผม แล้วก็ถัดมาก็เป็นนาติเกียว สองจุดศูนย์ นะจ๊ะ ก็ประมาณนี้ผมนะ ส่วนมูเมอร์ก็เป็นบิ๊กแรงนั่นเอง เรามาดูทีมฝั่งตรงข้ามกันบ้างผม ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะนำทีมโดยนาติงเกียวผมนะ แล้วก็มีวิงไข่ผม แล้วก็ตัวของบาบาฮอสลูปัส อันนี้ได้เป็นแบบ สี่สิบ ปี Beyond นะ แล้วก็มีอ่าสไตล์ฟรีดอมกันด้ามผมนะ สองจุดศูนย์ แล้วก็ ดับเบิลโอ คอนต้าผม น่าจะเป็น สี่สิบ ปี Beyond เช่นกันผมนะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยบิ๊กแรงนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นศัตรูที่น่ากลัวเลยทีเดียว มา get ready ผม อันนี้ชงตัวของบาบาทอสลูปัสเป็นสาย damage เลยนะ เออ ไม่รู้ใครจะขิงกว่ากัน มาดูซิเดี๋ยว <laughs> มันจะไวเกินไปละ ต้อง slow หน่อย เออ ดู ฟรีดอมมันก็เปิด ulti มาแล้วผมนะ เออ เพิ่มพลังโจมตีให้กับ ทีมของเราไง แล้วก็ซาร่าในฮิวผมนะ มาละ ทุบไปหนึ่งที่ปุ๊บก็ให้ อู้อย่างเจ็บครับผม บอกเลยนะครับ อันนี้คือสายก่อกวนนะ ไม่ใช่สายอะไร damage อะแต่ผม custom มาบิวมาไงเออ ดูซิว่าฝั่งตรงข้ามมันจะขนาดไหน ตัวผมนึกว่าเป็นตัวของ อ๋อใช่ละมันเป็นตัวของ สี่สิบ ปี Beyond ผมนะ คอนต้าตอนนั้น มาดูซิ คนได้ขนาดไหนผม แต่ว่าค่าว่องไวของอ่าบาบาทอสลูปัสเนี่ยถือว่าสูงนะ เพราะผมใส่ไปถึงประมาณเก้าร้อย <laughs> เออ ดู แต่ว่าเลจี้ตามไปหน่อย ไม่เป็นไร ทุบทีก็ประมาณนี้ มาโป๊ะเขาให้เออถึงแบบจุกอะแบบโอเวอร์อะเฮ้ยมันสายกลัวหรือเปล่าวะประมาณนั้นผม เออ <laughs> แต่ติเกลบอกขอก็ได้ยิงสักนัดหนึ่งเถอะเออ มา เอาไปอีกทีหนึ่งลูก ทุบมัน เจ็บหนัก เจ็บละนาว โอ้โห ฝั่งตรงข้ามนี่ล่อแหล่ละจะตายแล้วผม นี่คือ hard นะ เออ มา ขอสักทีเลยเป๊ะเขาให้ เหลือตัวเดียว <laughs> ก็ไม่น่าจะรอดนะ ชุดลากโป๊ะโป๊ะโป๊ะสัตว์เข้ามาอีกทีนึง เอาละเดี๋ยวให้ โอ้เหลือบิ๊กแรงครับผมโดนทุบไปแล้วโป๊ะเขาให้โอ้ยังไม่ตายนะ อีกทีนึง อืมโอ้ยมิดนะผม <laughs> คือเรื่องของแม่นยำเนี่ยคือต่ำนะเออแต่ว่าก็พยายามบูตขึ้นมาถึงครึ่งครึ่งแหละ ขอสักที
バルバトス。
เด้อเออโดนหางฟาดไปแล้ว มา อันนี้ก็รีแรงลงมานิดแล้วให้ผมนะก็จริงๆเนี่ยกะจะรีไปสักหมื่นแหละหรือประมาณ เจ็ดพัน นะจะได้เล่นง่ายๆไงโอเค damage ที่ทำได้ผมนะก็มา สองแสนแปดหมื่น ครับผมแล้วก็เราถือว่าทำมาดีนะเพราะว่าอันนี้นี่เจาะรูแค่เล็กน้อยผมนะก็คือไม่ได้เจาะรูเลยแล้วกันแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือตัวของบาบาทอลูปัสอันเนี้ย คือข้อดีก็คือมันจะเป็นการโจมตีแบบขี้ผมนะแล้วก็อารมณ์มันแบบว่ามันสามารถที่จะลบล้างเรื่องของค่าป้องกันของฝั่งตรงข้ามได้ไงมันถึงได้ทะลวงได้แบบรุนแรงของผมนะก็ถือว่าดีอีกอย่างนึงก็คือ ตัวนี้มันสามารถที่จะ setting เรื่องของการโดนสภาวะต่างๆได้ผมนะเออก็ถือว่าร้ายกาจเลยทีเดียว เอาละคู่แรกผ่านไปนึกว่าจะโดนกระทืบแล้วผมนะแปลว่าเรากระทืบเขาสักอันโอเคเดี๋ยวถัดมาเนี่ยเป็นระดับ normal ผมเออ normal นี่ถือว่าน่ากลัวนะเพราะว่า มันจะมีตัวละครที่น่าสนใจของฝั่งเขาก็คือตัวของอ่าบาบาทอลูปัสซิสบีบิยอนผมเพราะว่าเป็นสาย heal แต่ว่าทุบแรงเหลือเกิน แล้วก็ครั้งนี้ผมนะ line up ของเขาก็จะเปลี่ยนไปครับเขาจะมีเรื่องของอ่ากันดั้มฟูมูล่า Ninety One ระดับ extra แล้วผมนะเออแล้วก็มีกันดั้มบาบาทอลูปัสเล็กเหมือนกับของเราเลยเออแล้วก็จะมีสไตล์ฟรีดอมกันดั้มผมนะ สองจุดศูนย์ แล้วก็วิงกันวิงไข่ผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยบิ๊กแรงนั่นเองโอเคจัดมา มาเริ่มคู่ที่สองผมขอแบบดีๆแล้วกันนะ <laughs> อันนี้ต้องวัดดวงครับผมว่าใครจะเหนือกว่ากันอุ้ยมันดึงมาทั้งหมดเลยนะมันโหดกว่ามันไวกว่านิดนึง ยางเกมมันเพิ่งเริ่มสลาบอกขอฮิวก่อนเออป้องกันสถานะด้วย มาจัสตี้บอกขอปาหอกไปหนึ่งทีนะเอาละเราพอขอทุบไปหนึ่งทีแบบโอ้โหฝั่งตรงข้ามแบบกากเลยผมนะโดนทีเดียวหัวเลย <laughs> สายก่อกวนอะไรนี่หัวเลยผมมันทุบแรงเหลือเกิน แต่พอบอกเดี๋ยวหยุดไปลูกพี่ลบไปก่อนเดี๋ยวขอทุบสักทีนะเออ มา
いいから、さっさと解放しろよ。ああ。当たれ。今はとりあえず、あんたが邪魔だ。オルガの意地のおかげで、俺たちの夢が見える。当たれ。
โละเข้ามายานแตกซะงั้นเออ ไอ้สามคนน่ะยืนแบบเหวอเลยครับว่าโดนบาบาคอทุบทีแบบ อะไรน่ะโดนอะไรกูโดนอะไรครับผมนะ <laughs> งงนะสิพวกนั้น โอเค สลับรอบนี้ทำได้ประมาณสามแสนห้าผมนะ damage ที่ทำได้นะแล้วก็ ฝั่งตรงข้ามนี่ถือว่าน่าจะจุกเลยไม่น้อยทีเดียวผมนะโดนฟาดทีแบบเอื้อเอื้ออะไรเนี่ย เอาละรอบนี้มานี่ผมบอกเลยผมไม่เสียเพชรเลยสักแอะผมนะเพราะว่าผมชนะสองศูนย์แล้วไงแล้วก็สุดท้ายผมนะเดี๋ยวผมปิดตัวของอ่าคู่สุดท้ายเลยกันเพราะว่าคู่นี้ผมว่าน่ากลัวนะเพราะว่ายูโรเวนนี่ มันน่าจะไม่ธรรมดาเออประมาณนั้น แต่ถ้าเอาจริงๆนะผมว่าทีมแรกของฮาร์ดเนี่ยคือไม่ธรรมดานะผมเพราะว่ามีตัวของ อ่า เบลอ่าบาเอลกันดั้มผมนะที่ใช้ฮาเอ็ดแล้วมันปล่อย เสียงน้อยรบกวนได้อย่างดีผมนะประมาณนั้นโอเคมาดูแล้วครับคู่ต่อสู้ฝั่งตรงข้ามที่เราจะเจอในรอบนี้ผมนะก็เป็นคู่สุดท้ายละก็คือเจอกับ Infinity Justice ครับผม สองจุดศูนย์ แล้วก็มี Mobile Door May ผมนะอันนี้เป็นสี่ดาวผมนะเขาคงเอามาเรื่องเรื่องของว่องไวเออแล้วก็ตามมาด้วยเรื่องของบาร์บาทอสลูปัสผมนะสี่สิบปีบิยอนผมแล้วอีกข้างอีกข้างนึงนี่ก็จะเป็นตัวของโมบิดอซาร่านะอันนี้เอามาป้องกันสถานะแน่นอนผมตัว damage ของเขาคงจะเป็นตัวของยูโรเวนกันดั้มนี่แหละแต่ว่ายืนตำแหน่งที่หนึ่งผมนะแสดงว่าตำแหน่งอ่าสองสามกับสี่เราน่าจะมีปัญหานิดนึงผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยบิ๊กแรงผมนะประมาณนั้น เอาล่ะคู่สุดท้ายผมส่วนตัวอยากจะให้บาบาทอสทุบไอยูโรเวนหน่อยนะเพราะว่าเจ็ดร้อยเพชรมันไม่ออกเลยแค้นอยู่ไม่หาย <laughs> ขอสักทีเถอะ เอาล่ะพวก เติมเอเนจีให้กับบาบาทอสเดี๋ยวสิเออขอสักเปี้ยงหนึ่งนะ จากที่บอกรอก่อนขอสักนิดสักหน่อยเออ มันโดนทุบไปยังเนี่ยมันยังไม่โดนทุบมาแล้วขอสักทีเลยปะโอ้เขาให้
こう使うの。
แตก <laughs> คือไอ้วันนั้นหมูเลยยูเลเวนบอกโดนอะไรวะ <laughs> หายไม่ถึงประมาณสิบวิไม่ถึงไงโดนอะไรไม่รู้ตายซะงั้น โอเค อุ้ยแปลกๆแฮะ ทำไมรอบนี้ของผมมันมีแค่ห้าตัวแล้วอีกตัวมันไปไหนอะเออผมไม่ได้ใส่โมเบิลเมอร์มาเลยรอบนี้โอเคแต่ก็ช่างมาเถอะผมนะแต่ว่า damage ที่ทำได้คือประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น ผมนะก็เป็นสายก่อกวนที่บิวขึ้นมาเป็นอ่าสาย damage นั่นเองผมก็ถือว่าเล่นสนุกขำๆไป คือคือเอาจริงๆนะ ก่อนหน้านี้นี่ผมก็เจอทีมส่งสายฟ้าเหมือนกันอะนี่นี่ข้างล่างนี่เห็นไหมเห็นไหม <laughs> แต่ก่อนหน้านี้นี่อยู่ข้างบนนะผมนะกลุ่มส่งสายฟ้าเออก็ถือว่านี่นี่ไม่ธรรมดานะผมว่า ผมเอาอีกสักหนึ่งเพชรไหมเออหนึ่งเพชรแล้วเราแอบตีเขาจะว่าอะไรไหมวะ <laughs> นะใช้สองเพชรเอาผมนะแล้วเราจัดทีมส่งสายฟ้าสักนิดเลยแล้วกัน เออ ขำๆรีมาใหม่อีกรอบหนึ่งโอเค เดี๋ยวอันนี้นี่สามแมตช์ผมจะตีแค่คนเดียวนะคือว่าตีแค่กลุ่มส่งสายฟ้า <laughs> เออ challenge เป็นไงดูหน่อยสิทำไมเมื่อกี้มันไม่มีตัวของบิ๊กแรงผมไม่เข้าใจนะเออ มา test หน่อยนะครับผมนะสลับอะไรคุณอะไรเนี่ย เออคุณปิงใช่ไหมเออ มาผมขอลองทีมหน่อยละกัน <laughs> จับไป คือคู่สุดท้ายเนี่ยผมขอเน้นหาแล้วกันนะเออถือว่ากระชับมิตรจัดมากลุ่มส่งสายฟ้าเหมือนกัน เออ โอ้โหเราฉุดลากคุกตัวมาขึ้นหน้าผมเดี๋ยวผมขอทุบด้วยบาบาทอสสักเปี้ยงหนึ่งนะดูซิว่าจะขนาดไหน เอาล่ะซาร่าบอกขอป้องกันสถานะก่อนกันไว้กันเหนียว บาบาทอสมาแล้วขอเปี้ยงเดียวนั่นแหละอืออือถือถือถือเพราะเขามีตัวของม้าม้าดำไหมเออเปี้ยงไปอีกทีหนึ่งไม่เป็นไรผมเปี้ยงครั้งที่สาม มาครั้งที่สามแล้วอุ้ยโอ้เขาให้โอ้โหจุกครับผม <laughs> บอกเลยว่าจุก เอ้ย เอลเมนบอกว่าทำอะไรขอป้องกันสถานะก่อน ผมพอบอกโอเคได้เดี๋ยวขอลองเจาะสักรอบหนึ่งก่อน ศูนย์ ขออีกสักทีนะมันซ้ำไง พอพอบอกขออีกทีหนึ่งเมื่อกี้ไม่เข้าเลยเออศูนย์อีกแล้วติดขี้อีก ฝั่งตรงข้ามแบบยืนเอ๋ยครับเขากำลัง กำลังเห็นดาวอยู่เขาขอสักเปี้ยงหนึ่งเออ เขาบอกขอต่อเนื่องไปเลย จะตีบอกเบาเบาใจเย็น เอาละใกล้ถึงฉากไคลแม็กซ์แล้ว คือเลยที่ตอนนี้นี่ถือกลับมาเริ่มต้นใหม่แล้วนะ แต่ฝั่งตรงข้ามนี่ยืนยืนงงอยู่ก็คือตัวของจัสติกอะแต่ว่าทำอะไรอยู่เนี่ย <laughs> ที่ไปไหนหมดเลยผมนะ
うるさいな。オルガの声が聞こえないだろう。
คือมองดาวดีแล้วเดี๋ยวกลับไปเห็น ทีมหายไปไหนอะผมนะประมาณนั้น โอเครอบนี้ผมผมรอดนะเออ <laughs> ก็ damage ที่ทำได้คือสามแสนแปดนะผมนะเออก็ประมาณนี้ผม ข้อของเขาก็ทำมาดีนะแต่ว่า อ่ามันไม่มีตัวป้องกันสถานะผิดปกติไงมันเลยโดนตัวของจัสติกเนี่ยปา stun ใส่ผมนะเออก็ประมาณนั้นนะผมแต่ว่าถ้าเรื่องของ อ่า damage อ่าเรียกว่าไงดี damage ทำต่อเนื่องผมนะเออก็ถือว่า น่าจะออกมาดีนะครับฝั่งตรงข้ามทำ โอเคผมนะก็เข้าสู่ช่วงของการลงทัณฑ์สักทีผมนะก็เป็นช่วงสุดท้ายละก็อัปเดตในช่วงนี้คือจะมีตู้กาชาตู้ใหม่เข้ามาผมนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือตู้นี้นี่มันมีโอกาสได้สีดาวแบบสูงสุดๆนะแต่ว่ามันไม่ได้การ มันไม่ได้การันตีว่าคุณจะได้ติดนะผมนะก็ติดนี่ต้องไปวัดดวงอีกทีนึงประมาณนั้นโอเคสำหรับเราชนะผมนะก็จะเสียตัวแค่หนึ่งใบผมนะก็จัดไปคือแต่ถ้าเราแพ้คือได้เปิดตู้เมื่อกี้แน่นอนนะผมนะอ่ะ เอาตัวซุปเปอร์ไปเลยผมนะจัดไป จริงๆเนี่ยตู้เมื่อกี้เนี่ยผมบอกเลยครับว่ามันมีข้อดีคือมันมีท่าเอทให้ด้วยนะเออแต่ถ้าเปิดจากตัวซูเปอร์อย่างเงี้ยมันไม่ได้ท่าเอทนะผมนะ อ่ะส่งดวงเงาเดี๋ยวซิ มาละตัวไหนจะมาเอ่ย ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตัวที่อยากได้เท่าไหร่ผมนะ เฮ้ย เอ็กก็ผม เป็น เอ่อมูนบีมอเตอร์ไฟนะผมเพิ่งได้กับเขาผมนะเออฮันแจ๊สได้ไปนานแล้วผมเพิ่งได้ไงเออ โอเคผมนะก็จบไปแล้วครับสำหรับเกมลงทัณฑ์ อารีน่านอกรีดไปกับตัวของ Gundam Barbatos Lupus Rex ผมเป็นยังไง หลายคนอาจชื่นชอบผมนะเพราะว่าตัวละครตัวนี้นี่ผมบอกครับว่ามันจับ build custom แบบ <laughs> ได้หลายรูปแบบนะเออก็ถือว่าเอาไปเล่นแก็บเกรียนๆได้อ่ะประมาณนั้นนะผมโอเคแล้วก็ที่สำคัญก็คือวันนี้นี่เราโชคดีมากผมนะเราเจอกลุ่มสองสายฟ้าตั้งสองคนเนี่ยแต่คนก่อนหน้านี้นี่ผมไม่ได้อัดไว้ไงต้องขออภัยจริงๆผมนะก็ถือว่าเป็นการเอ่อสัมพันธ์ไมตรีแล้วกันนะผมนะก็ถือว่าขำๆกันไป สำหรับวันนี้ผมนะก็ไม่มีอะไรจะฝากผมนะก็ขอให้คุณสนุกกับการเล่นเกม Line Gundam Wars ผมนะวันนี้ก็คงไม่มีอะไรละก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ผมนะบ๊ายบายจุ๊บๆ
But it's too late now. I remember you and me. And how can